สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้พี่ไอ Washi Tutor นะครับ วันนี้พี่ไอจะมาพูดถึงการคิดเลขเร็วนะครับว่าทำยังไงถึงคิดคณิตศาสตร์ได้เร็วใช่ไหมครับ ช่วงประถมพี่ก็จะนึกแบบนี้น้อง คืออันนี้พี่หัดคิดมาตั้งแต่ประถมแล้ว อย่างเช่น อาจารย์จะให้ท่องแบบนี้ใช่ไหมครับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง ไปเรื่อยๆถึงสองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ไปแม่สาม แม่สี่ แม่ห้า ไปถึงแม่อะไรครับแม่สิบสองใช่ไหมครับ อันนี้พี่ไอก็ท่องมาสมัยอนุบาลสมัยปหนึ่งละกันเนาะ พี่ไอนั่งท่องตอนปหนึ่งแม่สุดคูณถึงแม่สิบสอง ทีนี้พอพี่ไอท่องได้แล้ว เด็กๆที่อยู่ชั้นประถมตอนนี้นะครับ น้องๆอยู่ปหนึ่งปสองน้องๆก็ต้องคิดว่าเออเนี่ยแปดคูณเจ็ดอ่ะมันเท่ากับเท่าไหร่นะ ต้องฝึกให้มันเร็วนะครับแปดคูณเจ็ดก็จะเป็นห้าสิบหกนะครับ แบบนี้นะครับ น้องต้องแบบคล่องแบบปุ๊บปั๊บได้เลยนะครับ อย่างเช่นพี่ไอถามว่าสิบสองคูณเก้าเป็นเท่าไหร่ น้องต้องทันทีเลยครับว่าเป็นหนึ่งร้อยแปดนะครับ ถามว่าทำยังไงถึงแบบคิดได้เร็วขนาดนี้ใช่ไหมครับ น้องก็ฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะครับ มันจะทำให้น้องคิดได้เร็วขึ้น เมื่อน้องสำเร็จวิชาจากการท่องแม่สิบสองอย่างคล่องแคล่วแล้วนะครับ พี่ไอก็แนะนำครับให้คูณแม่สิบสามในใจนะครับ ตรงนี้น้องฟังดีๆนะครับ พี่ไอไม่ได้บอกว่าให้เราท่องแม่สิบสามให้ได้ แต่พี่ไอบอกว่าให้เราอะไรครับ คูณแม่สิบสามออกมาให้ได้นะครับ อย่างเช่นทำยังไงใช่ไหมน้อง อย่างเช่นสิบสาม หนึ่งก็เป็นอะไรครับ สิบสาม สิบสาม สองก็คูณสดในหัวเป็นยี่สิบหกนะครับ สิบสาม สามก็เป็นเท่าไหร่ครับสามสิบเก้าใช่ไหมครับ รันไปเรื่อยๆนะครับ ถึงสิบสามคูณสิบสอง เราก็ท่องแบบนี้น้อง น้องท่องตามพี่เลย พูดตามพี่นะครับ ไม่ใช่ท่องนะ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหก สิบสาม สาม สามสิบเก้า สิบสาม สี่ ห้าสิบสอง สิบสาม ห้า หกสิบห้า สิบสาม หก เจ็ดสิบแปด สิบสาม เจ็ด เก้า เอ็ด สิบสาม แปด ร้อยสี่สิบสาม เก้า ร้อยสิบเจ็ด สิบสาม สิบ ร้อยสามสิบสาม สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สิบสาม สิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ พยายามทำให้ได้แบบนี้นะครับ ก็คือพี่ไอจะคิดในใจแล้วพี่ไอก็พูดออกมานะครับ อย่างเช่นระหว่างที่พี่ไอพูดคำว่า สิบสาม แปด ร้อยสี่ พี่ไอก็คิดในหัวแล้วว่า สิบสาม เก้า มันต้องได้เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถ้าน้องทำคล่องนะครับ เดี๋ยวพี่ไอจะโชว์แม่สิบสี่ให้น้องดูนะครับ จะขอเป็นแรปเปอร์นิดนึงนะฮะ อ่ะทุกคนพร้อมนะครับ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ สอง ยี่สิบแปด สิบสี่ สาม สี่ สอง สิบสี่ สี่ ห้า หก สิบสี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบสี่ หก แปด สิบสี่ สิบสี่ เจ็ด เก้า สิบแปด สิบสี่ แปด หนึ่งร้อยสิบสอง สิบสี่ เก้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก สิบสี่ สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบสี่ สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สิบสี่ สิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับทำให้มันคล่องแบบนี้ แล้วถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง อย่างเช่นน้องถามพี่ไอในใจเลยว่า สิบสี่ คูณ หก เป็นเท่าไหร่ พี่ไอตอบได้ทันทีว่าเป็นเท่าไหร่ครับ แปดสิบสี่ นั่นเองนะครับ เพราะว่าเกิดจากการที่เมื่อพี่ไอ คูณแม่สิบสี่คล่องแล้ว เวลาเขาถามพี่ไอว่า สิบสี่คูณหก เท่ากับเท่าไหร่ พี่ไอก็ตอบได้ทันทีเลย ใช่ไหมครับทุกคนนะ ดังนั้นนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเลขอื่น พี่ไอก็ฝึกเรื่อยๆครับ ก็แม่สิบสามแม่สิบสี่แม่สิบห้าพี่ไอก็ฝึกไปเรื่อยๆถึงแม่ยี่สิบห้านะครับเอาเท่านี้ก่อนก็ได้ถึงแม่ยี่สิบห้าพออย่างเช่นเขาถามว่ายี่สิบสามคูณสี่เป็นเท่าไหร่น้องก็ตอบได้ทันทีเลยว่าเป็นเท่าไหร่ครับเก้าสิบสองเมื่อน้องทำแบบนี้คล่องแล้วขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเมื่อกี้เป็นระดับอะไรนะแม่หนึ่งถึงแม่สิบสองต่อไปเป็นแม่สิบสามถึงแม่ยี่สิบห้าอันนี้ไม่ใช่การท่องแต่เป็นการคูณแล้วพูดออกมานะครับต่อมานะครับถ้าน้องประยุกต์ใช้อีกขั้นหนึ่งนิดนึงก็คือเวลาเห็นโจทย์อย่างเช่นสิบสามคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่น้องก็จะรู้ทันทีเลยว่ามันเป็นเท่าไหร่ครับเก้าสิบเอ็ดมันจะเป็น reflex เลยครับน้องทีนี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับมันจะเป็นอะไรนะครับก็จะเป็นการที่เอาสิบหกมาคูณสิบสองเลยพี่ไอ้ก็คูณในใจได้นะครับสิบหกคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับถ้าเราไม่เชื่อลองไปคิดดูนะครับหรือว่าจะเอาเลขอื่นดีเอาเอาอะไรดีครับทางทางบ้านสิบเก้าคูณสิบสี่ก็ได้นะน้องสิบเก้าคูณสิบสี่จะได้สองร้อยหกสิบหกนั่นเองนะครับถามว่าพี่ไอคิดยังไงใช่ไหมครับพี่ไอไม่ได้ท่องได้นะแต่ว่าพี่ไอก็คิดในหัวเลยเป็นแบบ ลอยขึ้นมาบนหัวเลยครับเป็นเลขสิบเก้านะครับเป็นเลขสิบเก้าแบบนี้เนาะเป็นเลขสิบเก้าคูณกับเลขสิบสี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบรรทัดบนจะเป็นอะไรเจ็ดสิบหกบรรทัดล่างจะเป็นอะไรหนึ่งร้อยเก้าสิบ เจ็ดสิบหกบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบได้อะไรได้สองร้อยหกสิบหกแบบนี้นะครับเอาเลขที่ยากขึ้นมาอีกนะครับอย่างเช่น ยี่สิบสามคูณสิบสามนะครับสิ่งที่น้องคิดออกมาได้ก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับยี่สิบสามคูณสิบสามทำยังไงให้ได้สองร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมก็ยี่สิบสามคูณสิบสามบรรทัดบนก็เป็นอะไรครับหกสิบเก้าบรรทัดล่างก็เป็นสองร้อยสามสิบ หกสิบเก้าบวกสองร้อยสามสิบเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองนะฮะน้องก็ไปฝึกให้คล่องนะครับวันนี้พี่ไอก็ มีเทคนิคที่มามาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับส่วนวันอื่นเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทริคต่างๆของการคิดเลขเร็วเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือเน้น basic ก่อน basic คืออะไรเอาใหม่นะครับสำหรับเด็กป หนึ่ง ป สอง ป สาม น้องไปฝึกคูณแม่สิบสองให้คล่องนะครับจากแม่หนึ่งถึงแม่อะไรแม่หนึ่งถึงแม่สิบสองนะครับพอได้ตรงนี้แล้วบอกกับตัวเองว่าเออสิบสองคูณแปดเป็นเท่าไหร่วะ สามคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่นะครับแปดคูณสี่เป็นเท่าไหร่ทำให้คล่อง พอคล่องแล้วทีนี้ก็เริ่มคูณแม่สิบสามนะครับสิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหกไปเรื่อยๆถึงแม่อะไรถึงแม่ยี่สิบห้าขั้นตอนที่สามต่อไปนะครับก็คือถามกับตัวเองว่าสิบสามคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่วะสิบสามคูณแปดเป็นเท่าไหร่วะสิบสี่คูณหกเป็นเท่าไหร่วะต้องตอบให้ได้นี่คือขั้นที่สี่แล้วต่อไปขั้นเลเวลสูงสุดก็คือเอาสิบหกมาคูณสิบสามเลยนะครับว่าจะเท่ากับเท่าไหร่ก็จะได้สองร้อยแปดแบบนี้นะครับไปฝึกให้คล่องนะครับมีห้าขั้นตอนแห่งการคิดเลขเร็วนะครับน้องพี่เชื่อว่ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับห้าข้อนี้ถ้าใครทำได้คิดเลขเร็วแบบพี่ไอแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย